นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับท่านก็พูดถึงวันสำคัญนี้ด้วยนะฮะโดยท่านก็บอกนะฮะว่าองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลและคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีด้วยนะครับรัฐบาลกำหนดจัดกิจกรรมขึ้นภายใต้แนวคิดคือสร้างสุขปลอดภัยไร้ความรุนแรงมุ่งหวังให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจความรุนแรงในครอบครัวพร้อมใช้ความรักความเห็นใจความเอื้ออาทรและใช้ความรู้ในสิทธิทางกฎหมายนะครับเพื่อปกป้องคุ้มครองทั้งตัวเองสมาชิกในครอบครัวและคนในสังคมที่กำลังประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับนายกรัฐมนตรีท่านเลยเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาสังคมรวมถึงประชาชนทุกคนนะครับมาร่วมแสดงพลังในการยุติความรุนแรงทุกรูปแบบด้วยการไม่ยอมรับไม่นิ่งเฉยไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวเพื่อให้ทุกคนในสังคมดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับและหากประชาชนที่กำลังประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยก็สามารถขอความช่วยเหลือได้นะครับหรือว่าหากพบเห็นการใช้ความรุนแรงต่อคนในครอบครัวทุกรูปแบบเนี่ยขออย่าเพิกเฉยอันนี้เป็นสโลแกนที่รณรงค์ด้วยคืออย่าเพิกเฉยนะฮะท่านผู้ชมติดต่อสายด่วน
ค่ะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือว่าแจ้งตำรวจได้เลยนะครับเพื่อร่วมกันยุติความรุนแรงในครอบครัวทุกรูปแบบเพราะว่าณปัจจุบันเองเนี่ยถึงแม้ว่าเรื่องนี้รณรงค์กันมาอย่างต่อเนื่องนะแต่เวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นในสังคมแล้วคนที่อยู่รอบๆเหตุการณ์เนี่ยเห็น
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
บางทียังเข้าใจว่าเออเป็นเรื่องของผัวเมีย
อืม ใช่ ทุกคนก็ไม่อยากจะไปยุ่ง เพราะสุดท้ายพอเข้าไปช่วยเคลียร์
ถูก
หลายคนก็จะมีแบบภาษาปัจจุบันว่าไม่อยากรับประทานอาหารสุนัข
ครับ เออ
เหมือนกับว่าเขาดีกันแล้ว คนที่เข้าไปช่วยก็กลายเป็นน้องหมาอะไรแบบนี้
ใช่ ครับ อืมแต่นี้ต้องช่วยกันรณรงค์นะฮะที่ที่บอกว่าอ่ะถ้าเจอถ้าท่านไม่เข้าไปช่วย
อืมถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็แจ้งตำรวจก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์รีบแจ้งเลย
อืม นะคะอันนี้สำคัญส่วนสุภาพสตรีที่โดนกระทำก็อย่ากลัวแล้วก็อย่าอายนะคะอย่าปล่อยให้คนที่ทำผิดเนี่ยลอยตัว
อืม ครับ